ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ
안녕 감사합니다 มาออมเงินเพื่ออนาคตกันค่ะ ถ้าใครตามดูตั้งแต่คลิปแรกจะเห็นเลยว่าใบเปลี่ยนการออมแล้ว แต่ว่าอุบอิบไว้ท้ายคลิปนะคะ ถ้าใครยังไม่เริ่มออมเนี่ยมาทำตามใบได้เลยนะ แค่มีสมุด planner เล่มเดียว วันนี้ใบก็เก็บแบงค์50มาออมเพิ่ม2ใบเลย แบงค์50มีน้อยใบก็เลยชอบเก็บมากเลยค่ะ เก็บใส่ซองซิปแล้วก็มาติ๊กที่ตารางออมเลย แยกแบงค์เพื่อง่ายต่อการนับ และเก็บเงิน 10%ของรายได้มาออม วันนี้ใบก็มีเงินออม 420 บาทเลยค่ะ แค่เก็บเงิน 10%ของรายได้ เงินจากจำนวนน้อยๆก็จะเป็นเงินจำนวนมาก หรือถ้าใครไม่มีรายจ่ายอย่างอื่น สามารถเก็บ 30%ของรายได้ หรือ 50%ของรายได้ก็ได้ค่ะ อย่างของใบก็มีเก็บ 20% ไปผ่อน iPad ช่วงนี้เลยออมแค่ 10%ไปก่อน หรือถ้าใครไม่อยากโดนดอกเบี้ยตอนผ่อน ก็จัดการเงินตัวเองไปซื้อสดเลยค่ะ การออมในสมุด planner ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้เราได้เห็นยอดเงินของเราเพิ่มขึ้นทุกวัน พอเห็นเงินที่เพิ่มขึ้น ก็ทำให้เรามีกำลังใจในการหาเงินในทุกวัน เราก็ติ๊กยอดตามที่เราออมเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เมื่อก่อนใบเขียนรายรับรายจ่ายว่าฝาก 100 บาท แต่ว่ามันได้แค่1แถวไง มันไม่ได้เยอะอะใบก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา ถ้าใบเขียนยอดเอง แล้วใบก็เอาทั้งหมดมารวมกัน ใบก็จะได้ยอดทั้งหมดที่เราออม ใช้กระดาษได้แบบประหยัดเวอร์ ใบก็เอาทั้งหมดมารวมกันเลยค่ะ 50 คูณ 23 แถว แล้วก็นับอีกช่องข้างล่างก็คือคูณอีก 5 แถว 5 ช่อง ก็จะรวมได้ยอดทั้งหมดที่เราเขียนลงไปเลย จากนั้นเราก็เขียนยอดไว้ข้างบนกระดาษค่ะ ว่าถ้าเราออมเต็มกระดาษแล้วเนี่ย เราก็จะได้ยอดเท่านี้ เราสามารถเขียนแผ่นหลังได้อีกด้วย เราก็ทำยอดเพิ่มอีกค่ะ เป็นแบงค์20 กับแบงค์100ถ้าใครเก็บแบงค์500 หรือแบงค์พันเพิ่ม ก็สามารถเขียนโน้ตเพิ่มได้เลย ไปเห็นผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งออกมาโพสต์ลงรูปว่าแบงค์พันปึกแสนเขาอะปลวกกินหมดเลยอะน่าสงสารมาก ใครเคยเจอข่าวแบบนี้บ้างคะว่าปลวกขึ้นหรือขึ้นราแบงค์ขึ้นราอะไรเงี้ย ถ้าไปเสียเงินเก็บขนาดนั้นคงเสียใจมากๆอะกว่าจะเก็บได้ทีละ100 200ยังไงก็ขอให้ทุกคนเก็บเงินของตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะคะ 감사합니다.